คลองบางคูอำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี และคลองเจ้าเจ็ด บางยี่หน อำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นอีกสองพื้นที่ในโครงการคืนคลองให้น้ำไหล คืนความใสให้แม่น้ำทั่วประเทศ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนในการดำเนินการบำรุงรักษากำจัดวัชพืช และเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำ เนื่องจากพื้นที่ลำคลองทั้งสองแห่งนี้มีสภาพตื้นเขิน มีวัชพืชปกคลุมและประสบปัญหาในการระบายน้ำ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่ง แล้วก็ต่อไปนี้ก็เป็นการคืนความสุขให้ประชาชน ต่อไปนี้ประชาชนริมคลองก็จะมีแต่ความสุข เพราะได้คลองที่เหมือนกับสมัยก่อนกลับคืนมา